เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนการเขียนคิ้วของทุกคนไปได้เลย ถ้าลองแบบวิธีใหม่ๆนะ ให้มันเหลือช่องว่างบ้าง มันจะทำให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติค่ะ คือเบ้าหน้าไม่ได้เป็นดิวอริสลาอย่างนี้ แต่คือคิ้วขอให้แบบเหมือนนิดนึง สวัสดีค่ะชาว Biary และนี่คือช่วง Biary Tips with Card ค่ะ อ่าทุกคนคงสงสัยว่าทำไมวันนี้การ์ดแบบมาแบบคิ้วโล้นๆแบบนี้เลย และใช่ค่ะวันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคและวิธีการเขียนคิ้วในแบบของการ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่ง product ที่เรานำมาวันนี้ก็คือเป็น product ที่การ์ดใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็ชอบมากๆ ยกให้เป็น favorite ปีที่ผ่านมาได้เลยนะคะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมีเจลแว็กคิ้วค่ะ จะเป็นใสๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นยี่ห้อฟีเจอร์นะคะ เป็นเจลใสๆ และเราก็จะมาทำการ ฉีดสเปรย์น้ำแร่ค่ะ ถ้าไม่มีสเปรย์น้ำแร่ก็เป็นน้ำเปล่าได้นะคะ อ่า ฉีดนิดเดียวพอนะคะ เราต้องการให้มันหมาดๆค่ะ เพราะว่าถ้าชุ่มไปคิ้วเราจะไม่ตั้งนะคะ อ่ะ ถ้ารู้สึกเหมือนชุ่มไปนิดนึง เอาทิชชู่ซับหน่อยค่ะ นิดเดียวพอนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้แปรงค่ะ ในการขูดเนื้อเขาเนี่ยออกมานิดนึง เนื้อเจล พอมันติดแปรงมาแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ถ้าเยอะไปก็แบบเอาออกนิดนึง หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการย้อนขนคิ้วค่ะ ปัดย้อนขนคิ้วแบบนี้ พยายามอย่าให้โดนแบบผิวหน้ามากนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบทำให้คิ้วเป็นปื้ดเวลาเขียนเนี่ย ย้อนเสร็จแล้ว ปัดคิ้วตั้งค่ะ ปัดไปตามเส้นขนคิ้วได้เลยนะคะ เห็นไหมทุกคนคือแบบคิ้วตั้งอะแต่แนะนำว่าตอนจุดหักของคิ้วเนี่ยไม่ควรตั้งแล้วนะคะ ควรจะแบบให้มันลงมาได้แล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นยักษ์ได้ อ่ะ แล้วตอนนี้มันแบบคิ้วมันเริ่มติดกับแบบผิวเราแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เราจะออกมา โดยการใช้แป้งเปล่าๆเลยที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ทำการหวีเขา คือวิธีการเขียนคิ้วก็คือจะแบบยุ่งยากนิดนึงทุกคน แต่มันเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนการเขียนคิ้วของทุกคนไปได้เลย ถ้าลองแบบวิธีใหม่ๆนะ หลังจากนั้นก็คือรอให้เขาเซ็ตตัวก่อนแป๊บนึงนะคะ ให้เจลมันแบบเซ็ตก่อน แล้วเราก็มาทำอีกข้างนึงเลย ก็คือเป็นแบบคนไม่มีคิ้วคิ้วน้อยมากๆนะ แต่วิธีนี้ก็ดูแบบเป็นการสร้างขนคิ้วให้แบบมาจากไหนก็ไม่รู้ คือเบ้าหน้าไม่ได้เป็นดิวอริสลาอย่างนี้ แต่คือคิ้วขอให้แบบเหมือนนิดนึง มันเริ่มมันเริ่มติดแล้ว ก็ใช้แป้งเปล่าๆเนี่ย หวีเขาให้มันเป็นทรง อยากตั้งแค่ไหนก็คือตามใจเราเลยนะคะ แต่การแนะนำว่าไม่ให้แบบตั้งถึงขนาดแบบ อย่างเงี้ย ต้องแบบให้มัน สี่สิบห้าองศานิดนึง เอียงหน่อย เอียงหน่อย ให้มันตามขนคิ้วตามธรรมชาติ ตอนนี้คิ้วเราก็คือแบบเป็นการเซตตัวให้มันตั้งแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะใช้นี่เลยที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ การใช้ของอนาตาเซียค่ะ เป็นสองสีแบบนี้ แล้วก็จะใช้แปรงหัวตัดนะคะ ในการจิ้มสีเข้ม แล้วก็เขียนหางคิ้วค่ะ เราจะสะกิดเป็นเส้นๆนะคะ จะไม่เขียนแบบ จะไม่ถมทั้งหมดเนี่ย จะสะกิดค่อยๆสะกิดเป็นเส้นๆไป เพราะเราต้องต้องการ finish ที่มันแบบมีความเป็นเส้นขนคิ้วอยู่ ไม่ต้องเติมช่องให้มันเต็มขนาดนั้น ให้มันเหลือช่องว่างบ้าง มันจะทำให้คิ้วดูเป็นธรรมชาติค่ะ อ่าเติมหาง อ่าเราทำหางคิ้วเสร็จแล้วต่อไปมาเป็นหัวคิ้วนะคะ เราจะใช้สีอ่อนนะคะ ค่อยๆสะกิดเขาเหมือนเดิม แต่ถ้าอ่อนไปมันก็อาจจะไม่เห็นก็ผสมนิดนึง สะกิดในช่องที่มันแบบแหว่งแหว่งอะทุกคน ค่อยๆค่อยๆสะกิดมา คือเขียนคิ้วแบบนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ
แล้วคิ้วที่ควรจะเป็นคือ หัวคิ้วเนี่ยควรจะอยู่ตรงนี้กลางรูจมูกแบบนี้นะคะ หัวคิ้ว ซึ่งกายก็คือวัดแล้วประมาณนี้ หางคิ้วไม่ควรอยู่ต่ำกว่าหัวคิ้วตรงนี้นะคะ ถ้าถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเนี่ยมันจะทำให้หน้าดูแบบเศร้าดูแบบอืมอย่างเงี้ย
ทำสองข้างเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ได้โครงที่มันเป็นแบบเป็นเส้นขนคิ้วแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ถ้าเราอยากได้ความคมชัดขึ้น เราจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ การใช้ของ Cosluxe ค่ะ คือแปรงเขาจะแบบ อ่ะ ไม่ใช่แปรงสิ ดินสอเนี่ยเขาจะเรียวเล็กมาก แบบไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำเล็กเท่านี้มาก่อนแล้ว เขาจะทำให้เขียนง่ายมากขึ้นนะคะ เนี่ยเราก็จะเติมไปส่วนที่แบบอ่ะสมมติเราต้องการหางคิ้วที่มันคมกว่านี้ อ่ะเราก็ค่อยวาดเข้าไป สะกิดสะกิดไปในส่วนที่เราต้องการให้มันชัดขึ้นนะคะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ เพราะเราต้องการให้มันแบบเป็นเส้นๆขนคิ้ว นี่ตอนนี้มันก็ยังเห็นเป็นเส้นๆอยู่ อาจจะแบบยิ้มนิดนึงได้ เพราะว่าเวลาบางบางคนแบบไม่ยิ้มอะคิ้วเท่ากันแล้ว แต่พอยิ้มมันไม่เท่ากันก็ลองแบบอืมยิ้มให้กระจกหนึ่งกลุ่ม การโอเคแล้ว จากนั้นนะคะอ่ะขนคิ้วเราก็คือน้อยไม่พอยังอ่อนอีกนะคะ สีก็คือแทบจะไม่เห็นแล้ว เราต้องใช้ตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นมาสคาร่า Maybelline นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเพื่อให้มันดูแบบธรรมชาติมาก ปัดให้มันแบบหมาดที่สุดไม่ให้มันชุ่มนะคะ แล้วก็ปัดตามขนคิ้วเลยค่ะ อันนี้เราจะไม่ย้อนแล้วนะ ปัดตามขนคิ้วเลย เหมือนเป็นการย้อมให้เขาแบบเข้มขึ้นมา ให้เห็นเส้นชัดๆ
ถ้ามันแบบมีเลอะก็ใช้ cotton bud นะคะ แบบสะกิดออกนิดนึง แต่อย่าลบแบบถูๆถูๆแบบนี้นะทุกคนไม่ได้เลยห้าม เพราะว่าถูนี่คือพังพังพังเลย
จริงๆแล้วก็คือเสร็จแล้วนะคะเนี่ย แต่ถ้าคนไหนอยากได้คิ้วที่คมกริบขึ้น เราก็จะมีตัวช่วยค่ะ ก็คือคอนซีลเลอร์ค่ะ จะเป็นของอะไรก็ได้เลยนะทุกคน อันนี้การใช้ของจองแซมุนค่ะ ก็จะใช้สีที่แบบสว่างกว่าหน้าเรานิดนึง เพื่อให้คิ้วมันชัดๆ ก็จะใช้สีนี้ ผสมกับสีนี้นิดนึงนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอ่า ผสมกันนิดนึง แล้วก็มา warm ที่หลังมือนิดนึง เพื่อให้เนื้อเขาแบบเกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบนะคะ อ่า พอเนื้อเขาเริ่มเหลวแล้ว เราก็ค่อยมาทำตรงนี้ได้เลย ก็คือนี่จากกลางคิ้วนะคะ ไปถึงหางคิ้ว เนี่ยค่อยๆเกลี่ยก็ได้ วิธีก็จะทำให้คิ้วมันแบบปุ้งขึ้นมา มันจะทำให้คิ้วชัดขึ้นนั่นเองค่ะ คัดให้เขาแบบเห็นว่ากรอบคิ้วอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบฟุ้งๆเบลอๆอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ต้องคัดนะคะ เนี่ยมันจะทำให้แบบกริบขึ้นทุกคน เกลี่ยให้มันเนียนๆนิดนึง ใช้นิ้วช่วยได้นะคะ แต่กาจะไม่แบบคัดข้างบนนะ เพราะรู้สึกว่าคัดข้างบนมันจะทำให้คิ้วมันแข็งอะ่ะ มันแบบตั้งใจเกินไป อ่า แค่นี้เราจะได้คิ้วที่แบบเป๊ะปังแล้วนะคะ อ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคิ้วดุ้งคิ้วตั้งคิ้วแม่ชมแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะ แล้วไอเทมหลักที่การแนะนำเลยจริงๆก็คือควรมีนะอันเนี้ยมันคือเจลอะเจลปัดคิ้วตั้งอย่างเนี้ยค่ะ มันจะทำให้คิ้วคืออยู่อยู่ทั้งวันนะคิ้วเนี้ยไอ้ตั้งๆนี่คืออยู่แน่นทั้งวัน แล้วถ้าใครอยากได้คิ้วเข้มๆขึ้นมาก็ใช้มาสคาร่าเนี่ยค่ะ แต่ควรจะเป็นสีน้ำตาลนะที่แนะนำมันจะแบบให้ความรู้สึก soft มากกว่าสีดำนะ สำหรับใครที่ชอบเทคนิคและวิธีการเขียนคิ้วแบบการนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้ช่อง Biary ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเราอีกค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ